ย พี่กิต story พี่กิตบอกว่า8 ปีที่แล้วเคยมาเล่นอยู่ที่นี่ แล้วก็ไม่มีคนดูเยอะขนาดนี้ ปายก็มี story แบบนี้นะ เวลาปายไปงาน แต่ละที่เหมือนกัน ไปงานแต่ละที่แล้วคราวนี้ ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องมาอยู่บนเวทีฮะสมัยแต่ก่อน บอกแล้วครับ สยามใช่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 สยาม โมซิตาโอ้อีกหนึ่งความภาคภูมิใจคือ ก็มีชื่อเข้าในจุ๊ก ของนุ๊กมี2 รางวัลของปายมี1 รางวัลแล้วก็เพลงรักณตะวันได้เข้านะครับก็ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับวันที่26ถึงวันที่9นี้นะครับ ก็ช่วยกันโหวตคนละ1แรงใจแล้วกันครับ แต่วันนี้คือเก่งมากๆแล้ว รถของฉันบินไม่ได้ นิทรรศการ ไอเขาเรียกว่าเป็นซุ้มเหรอเขาเรียกว่า ในซุ้มของรถฉันยืนไม่ได้อะไปยืนรอกับพี่ป๊อปเกือบชั่วโมง กว่าจะได้เข้าไปดูแล้วก็ฟังเพลงนี้แล้วก็ได้เข้าไปขับลองขับรถที่เป็นคันเร่งเดี๋ยวปื๊ดเดี๋ยวแล้วมันจะมีเสียงดังขึ้น พอเราผ่อนเบรกเสียงก็เบาลง ใช่แล้วก็ดีใจที่สุดที่พี่ทีมเราก็เข้าชิง เมื่อมีโอกาสได้เจอกัน เอาหิมะออกก่อน ได้เสมอ โอ้ my god ดำไปอ่ะ